เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในหน้าเว็บรับเกมเกมหนึ่งครับเกมฟรี เว็บนี้นะครับ Indiegala dot com เป็นของเซิร์ฟนอกครับ วิธีรับรับยังไงครับ เปิดมาแล้วก็จะมาอยู่บนนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมาเลยครับ จะเห็นเกมมากมาย ตามที่คนต้องการ แล้วเราก็จะมาเห็นอันนี้ครับ Grab a Realm of the Hunting Free Steam Key Now ของอาทิตย์นี้ก็จะเป็น Realm Hunting ก็รับยังไงก็เราก็ใส่อีเมลเราไปก่อนนะครับ ใส่อีเมลแล้วก็กด redeem ครับ แล้วก็กรอกอันนี้ไปเลยครับ โค้ด แล้วเราก็รอ มันจะขึ้นหน้าถัดไปนะครับ นี่ครับ enjoy your free gift นี่ครับ เราต้อง อันนี้ครับ แล้วก็ไปรับใน Hotmail เลยครับ เนี่ยครับ มันก็จะเด้งหน้าแบบนี้ขึ้นมา Support แล้วก็เปิดลิงก์มาเลยครับ เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเว็บนี้มันจะแจกเดือนละหนึ่งเกมนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็เน็ตอาจจะช้าหน่อยครับ เพราะฝนมันตกและเน็ตมันหลุดบ่อยครับ นี่ครับ แล้วก็กด Manage Library เลยครับ เกมไหนที่มาใหม่แล้วก็หากดเช็คอย่างนี้เอานะครับ มันก็จะมีบอก ของเดือนที่แล้วเป็น Magica Wizard War ก็เดือนนี้ก็เป็นของอะไรนะ นี่เกมนี้เลย เนี่ยสำหรับคนที่จะส่งให้เพื่อนก็กดตรงนี้ครับ แต่สำหรับคนที่ไม่อยากกดส่งให้เพื่อน แล้วก็กดตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับ มันก็จะเด้งหน้าอย่างนี้ครับ User serial you want to be หมายถึงกูจะเอา serial นี้เอาไปใช้เลยใช่ไหม ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าแปลไม่ผิด ก็กดโอเคไปเลยครับ แล้วก็จะได้คีย์อย่างนี้มาครับ แล้วก็ก๊อปเลย ก๊อปแล้วไปใส่ใน Steam ครับ เอา <laughs> เป็นเจ้าของอยู่แล้ว ก็สำหรับคนที่ยังไม่เป็นเจ้าของก็มารับกันได้นะ Steam ผมก็ตามชื่อนี้นะครับ แอดมาได้ครับ อยาก อยากเป็นเพื่อนหรืออะไรยังไงก็แอดมาครับ มีอะไรสงสัยก็ทักได้ครับ เดี๋ยว Steam เดี๋ยวคีย์ Steam ผมจะใส่ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็ไปกดรับกันได้ ก็สำหรับที่ใครยังไม่เข้าใจอะไรสักอย่างก็เม้นใต้คลิปได้ครับ สำหรับการซื้อขายในเว็บนี้ ถ้ารู้หรือไม่รู้ยังไงผมก็จะหาข้อมูลมาบอกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบ การแนะนำเพียงแค่นี้แล้วครับ ขอบคุณครับผม จุ๊บๆ